สวัสดีครับมาแนะนำเรื่องของการตั้งเวลา timer นะครับ ตัวเครื่องปรับอากาศนะครับ นี่เลยจะมีรูปที่เป็นรูปนาฬิกานะฮะอันนี้ง่ายมากเลยครับวิธีการใช้งานก็คือต้องเปิดเครื่องปรับอากาศก่อนนะครับ แล้วมาที่ปุ่มนี้ครับที่เป็นรูปนาฬิกา กดไปเลยครับ สังเกตว่าเรากดหนึ่งครั้งนะครับ จะมีโหมดฟังก์ชันกระพริบอยู่นะครับนะครับ แล้วก็สามารถกดลูกศรนะครับ ขึ้นหรือลงเพื่อเลือกนะครับจำนวนชั่วโมงของการตั้งเวลานับถอยหลังปิดเครื่องนะครับ กดไปเลยครับ กดหนึ่งครั้งนะครับเครื่องกระพริบอยู่เราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ไปจนถึงนี่เลยครับ นะครับ สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จบที่ไหนครับ จบที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะฉะนั้นสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถตั้งเวลาปิดเครื่องเปิดเครื่องได้นะครับ อันนี้เราขึ้นว่า on นะฮะ เราจะเลือกเป็น set up off ก็ได้นะครับนะกดไปอีกครั้งหนึ่งกดเบิ้ลเข้าไป นะครับต้องเปิดเครื่องปิดเครื่องเราสามารถ set up ได้ได้เลยนะครับ ที่ตัวเครื่อง นะครับ ก็สามารถ set up แบบนี้ครับ ง่ายมาก